สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบหกจุดสามเก้า มีการย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง และขึ้นไปแตะระดับสูงสุดถึงบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสามจุดสี่ศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบจุดหนึ่งสี่ บวกขึ้นมาประมาณ สามจุดห้าสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกวันนี้มีการขยับตัวขึ้น หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐที่น่าผิดหวัง ส่งผลให้เกิดความวิตกกังวลว่าอัตราการฟื้นตัวเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอาจจะชะลอตัวลง กระตุ้นให้มีแรงซื้อทองคำเข้ามาในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทั้งนี้ราคาทองคำมีการขยับตัวขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่ เดือนในวันอังคาร โดยมีการปรับตัวขึ้นสูงสุดเป็นวันที่ สี่ ติดต่อกัน สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ มีการสะสมทองคำเพิ่ม สองจุดศูนย์เก้าเก้า ตัน มีการถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยสามจุดเจ็ดศูนย์สี่ ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่เก้า ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสอง อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ตลาดน้ำมันดิบเบนซ์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้าศูนย์ อ่อนตัวลง ศูนย์จุดหนึ่งสี่ สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดสามเจ็ดสี่ห้า แข็งค่าขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ แปดสิบจุดหนึ่งสาม อ่อนตัวลง ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับแรงหนุนจากสกุลเงินยูโร มีการแข็งค่าขึ้น และสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการอ่อนตัวลง ทั้งนี้ดอลลาร์สหรัฐอ่อนตัวลงเมื่อเทียบกับตะกร้าเงินในตลาดปริวรรตเงินตราหลังจากดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐถ่วงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลให้อ่อนตัวลง ทั้งนี้สำนักงานคอนเฟอเรนซ์บอร์ดมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของสหรัฐร่วงลงสู่ระดับ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ในเดือนกุมภาพันธ์จากระดับ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ ในเดือนมกราคม ขณะที่นักเศรษฐศาสตร์ที่ได้รับการสำรวจจากรอยเตอร์คาดการณ์ว่าดัชนีจะอยู่ณระดับ แปดสิบจุดศูนย์ ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์เมื่อเทียบกับตะกร้าเงินอ่อนตัวลงสู่ระดับ แปดสิบจุดหนึ่งสี่ ขณะที่ดอลลาร์มีการอ่อนตัว ลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินยูโร โดยยูโรปรับตัวขึ้นหลังจากผลสำรวจภาวะธุรกิจของสถาบัน ไอ เอฟ โอ ของเยอรมนีออกมาดีเกินคาด ทั้งนี้ราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนจากดัชนีดาวโจนส์ของสหรัฐมีการอ่อนตัวลงหลังจากเศรษฐกิจอ่อนแอเกินคาด ตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัว ลดลงในวันอังคาร โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์อ่อนตัวลง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่แปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลดลง สองจุดสี่เก้า จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ปรับตัวลดลง ห้าจุดสามแปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ข้อมูลเศรษฐกิจที่บ่งชี้ถึงการปรับตัวขึ้นของราคาบ้านในสหรัฐที่อ่อนตัวลงในเดือนธันวาคม และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่ลดลงเกินคาดในเดือนในเดือนกุมภาพันธ์ ส่งผลให้มีการเทขาย หลักทรัพย์ในตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐออกมา ประกอบกับนักลงทุนยังรอการแถลงการณ์ของ นางเจเน็ต เยเลน ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ที่จะมีการแถลงนโยบายการเงินต่อคณะกรรมาธิการประจำวุฒิสภาสหรัฐในวันพฤหัสนี้ นักลงทุนในตลาดทองคำยังคงจับตาและรอฟังถ้อยแถลงของนางเจเน็ต เยเลน เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ว่าเฟดจะวางแผนอย่างไรในการปรับลดขนาดมาตรการ คิว อี ขณะที่อัตราการว่างงานของสหรัฐอยู่ที่ระดับ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งใกล้เคียงกับเป้าหมายที่เฟดเคยตั้งไว้ที่ระดับ ห้า ที่ระดับ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้นักลงทุนถกเถียงกันในประเด็นที่ว่าเฟดควรจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ หลังจากนายเจมส์ บูลลาร์ด ประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์มีการกล่าวว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีแนวโน้มเติบโตที่แข็งแกร่งขึ้นในปีนี้ และเขาคาดการณ์ว่าเฟดจะยังคงปรับลดมาตรการ คิว อี ต่อไป สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด และ หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด แนวต้านประเมินไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด และ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำขยับขึ้นทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เบื้องต้นยังไม่พบแรงขายที่มากกว่าระดับ สิบห้าถึงยี่สิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากเป็นเช่นนี้คาดว่าราคาทองคำจะทรงตัวและรักษาระดับเพื่อขยับขึ้นทดสอบโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด ถึง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้อีกครั้ง เบื้องต้นอาจใช้โซนแนวรับหลักระดับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ในการเปิดสถานะซื้อเมื่อราคามีการอ่อนตัวลง ประกอบกับเมื่อราคาขยับขึ้นอาจจะมีการแบ่งทองคำออกขายบางส่วน เพื่อรอการย่อตัวและเข้าเข้าซื้ออีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ